สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ พามาหาเห็ดแล้วนะครับผม เห็ดเหม็ดนะครับผม หรือว่าเห็ดผึ้งนะครับนะ นะครับ บ้านผมก็เรียกเห็ดเหม็ดนะครับนะ แต่ถ้าว่าเป็นภาคอีสานก็จะเรียกเห็ดผึ้งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม วันนี้ว่าจะได้เหมือนเมื่อวานไหมนะครับนะ ไปครับ โอ้ย มดแดงก็ขบ มดแดงขบไข่เลยครับผม โอ้ย เสียดายครับผม มันตกครับผม โอ้ย โอ้ย นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้โห ครับ อื้อหือ เป็นดงเลยครับ เป็นดงเลยครับ ครับผม โอ้ย นี่ครับผม เป็นดงเลยครับ
ขุดเลย ขุดเลย
เป็นดงเลยครับผม ครับ นี่ครับผม
อู้ เต็มเลยเนาะ
อื้อหือ นี่ครับผม อื้อหือ เป็นดงเลยครับ
มีตัวท้ายอย่างนี้ตัว ยาวเลย
ครับ นี่ครับผม เป็นตับเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 นี่ครับผม นี่ครับ เป็นตับเลยครับผม โอ้โห เจอดงมาแล้วครับผม เจอดงมาแล้ว โอ้ครับ อื้อหือ
ต้องเอาด้วยความชำนาญนะครับ กับพัดน้ำ
โอ้ย นี่ครับ แจ่ม เอาหมดเลยครับผม ไม่ต้องไหว้ ผมยกแค่น้ำเดียวมันไม่ขึ้นเลยครับผม สุดยอด โอ้ย ยกแค่น้ำครับผม โอ้โหย ความที่มันสมบูรณ์ครับ ตักมา ใส่ถุงครับ อื้อหือ สวย สวยเหลือเกินครับ อื้อหือ ตั้งก่อน ตั้งก่อน นี่ครับ อื้อหือ นี่ครับ ดูเสียดายครับผม ดอกมันหลุด อื้อหือ จังหูครับผม อื้อหือ นี่ครับ หนึ่งดอก สองดอกครับผม ตะถุงเลยครับผม โอ้โห มันอยู่แค่คูน้ำ ถึงมันสมบูรณ์ ความชื้นอะไรมันได้ครับ ครับผม เห็นไกลๆ นะครับ จังหู นี่ครับ
ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนที่รับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดี